ไหนวิเพชร มึงไม่เสกดาบให้กูวะ
โอ้ยเหี้ยเหล็กเต็มเลยแต่ไม่มีที่ขุดว่ะ
ไม่เอาเปรียบกันนี่หว่า
แอบเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูตบให้
ไหนดาบกูเพชร เฮ้ย
ที่มันแคบแล้วมันเสียว
ต้องตัดไม้ทำไอ้นี่แหละไม่งั้นกูไม่มีดาบสู้พวก เวลาสู้ระยะประชิดแม่งแพ้
ใช่เพชรพูดถูกอะมึงอะ
กูจะขึ้นยังไงวะ
มีหิมะได้ไงวะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุม
ตายห่ามึงเพชรนะ ตายเถอะมึงเพชรมึงอะ เฮ้ย creeper
ตายคือตายนะเกิดข้างนอกนะ
เกิดข้างนอกอยู่แล้ว
ห้าสิบทูนะ
กูจะตายก็ตรงซอมบี้นี่แหละ โอ้ไม่ไหวว่าอันตรายไปขุดที่กัน อย่างนี้มันอันตรายไม่ได้ละ เราจะไม่ยอมเสียห้าสิบทูเด็ดขาด ไม่มีทางหรอกเพชรมึงไม่ได้แดกตังค์กูหรอก เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย
โอ้ skeleton เต็มเลยเหี้ย โอ้ย
กูนึกว่าใครยิงแม่งสเกลนี่เอง อ่าฮะอืม
อย่าบอกนะมึงจะไปกินข้าวกันเกมมึงยุติ มันขึ้นไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ก็ขึ้นไม่ได้ใครบอกขึ้นได้
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
จะมาหาเหล็กด้วยไม่ให้เหรองกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ ไอ้เหี้ย
ใครตายอ่ะ
เอ้ยเอ้ยบัส เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
<laughs>
เอ้ย
อ้าวเพชรไม่มึงแพ้แล้วเพชรมึงอ่ะ
เออ
อุ้ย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 อืม อืม
อุ้ย
โอ้โหตายโคตรไวอ่ะ
ใครตาย
ตายแล้ว
มึงตายแล้วอ่ะ
อ่า
กูก็ตายแล้ว
กินข้าวมั้ยยังตะข้าว
เออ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 
เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเล่น นี่เป็นไง
เออเออรีบรีบมา
เพชร
รีบมารีบมาปั๊บ
เพชรห้าสิบโทกูอะเพชร สัญญาเปล่า
อ่ารีบมารีบมา
ลูกผู้ชายเปล่า
เฮ้ยมึงมึงไอ้นี่ให้กูก่อนดิ
อะไรวะ
กูเข้าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเสกกำแพงให้ไหม
ไม่ไม่ไม่เอากูไปอยู่ตรงนู้นก่อนเพราะว่ายืนประจำที่แล้วค่อย ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ของของทั้งหมดของกูอยู่ที่มึงใช่ปะ
สองคนเลยแหละ
เออมึงเอาออกให้หมดเลยแล้วก็ใส่ของใหม่
กูยังไม่ได้ใช้ธนูใช้เป็นลูกเดียว
ใส่มัน กูเนี่ยที่ยิงมึงไม่โดน เฮ้ยมึงได้เหรอมันอยู่มันอยู่มันอยู่
โคตรเสียวเลยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนยิงตายธธนูแม่งยิงโคตรแรงอะ
แล้วยิงยิงใกล้ๆเลยนะ
เออ ไปยังไปแล้วนะเออเจอกัน
เออรีบมารีบมา